บัดนี้มาลองซิมเบิ่งเนาะว่ารสชาติมันสิเป็นแนวใด หอยใหญ่เด้อหอย ที่เก็บเอามาอยู่หนองคองบึงเนาะหอยเนาะ สบายดีเพื่อนๆทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวสอง Channel บ่าวสองมาเบิ่งเมนูก้อยหอยเนาะ บ่าวสองได้ก้อยหอยไว้เป็นที่เรียบร้อย พาทุกคนมาเบิ่งเนาะว่าก้อยหอยมันสิแซ่บหรือบ่หรือว่ารสชาติมันสิเป็นแนวใดเนาะ มาทุกคน มาลองชิมเบิ่งเนาะว่ารสชาติของก้อยหอยของบ่าวสองมันสิแซ่บหรือว่ามันสิรสชาติมันสิเป็นแนวใดเนาะ หน้าตาของก้อยหอยก็เป็นสีแบบลักษณะแบบนี้เนาะ นี่ น่ากินน่ากินขนาดทุกคน ก้อยหอย ก้อยหอย ก้อยหอยเด้อเมนูก้อยหอย ของกับของกับของแกล้มก็มี อันนี้เป็นเครื่องกับเนาะ เป็นผักสลัด ผักสลัดบ่าวสองได้ปลูก ปลูกเองเนาะ ปลูกเอง ผักสลัดก็กำลังหากะงามๆเนาะ ผักกำลังผักสลัดกำลังหากะงาม อันนี้ยังอ่อนอยู่เนาะ ยังบ่ทันได้ใหญ่ดีเนาะ แต่ว่ากินได้อยู่เนาะ พอกินได้อยู่ ผักสลัด เบิ่งเนาะว่ามันมีของกับนี่มันมีหยังแด่เนาะ ของกับก็มีผักสลัด แล้วก็มี มีผักขาวทอง อันนี้เป็นผักขาวทองเด้อทุกคน ผักขาวทองเนาะ เป็นลักษณะแบบนี้ ก็หลายคนเพื่อนๆก็อาจจะรู้จักแล้วก็อาจจะเคยลองได้กิน ผักขาวทอง ผักขาวทอง มีแต่ผักสลัดแล้วก็ผักขาวทอง ส้มมะนาวแล้วก็มีเครื่องปลาแดกมีหยังปนไปนำเนาะ แซ่บๆบัดนี้ ก้อยหอยเด้อทุกคนก้อยหอย น่ากินขนาดเลยก้อยหอยของบ่าวสอง Channel บัดนี้มาลองชิมเบิ่งเนาะว่ารสชาติมันสิเป็นแนวใด มันสิแซ่บสินัวส่ำใดเนาะ นี่ หอยใหญ่ หอยใหญ่เด้อหอย ที่เก็บเอามาอยู่หนองคองบึงเนาะหอยเนาะ ลองชิมเบิ่งเนาะก้อยหอยเนาะนี่เนาะทุกคน ปอด บ่ไหวแล้วลองชิมเบิ่งเนาะเดี๋ยวชิมคำแรกเพื่อ เพื่อเพื่อนๆเพื่อทุกคนเนาะ บัดนี้มาลองชิมเบิ่งเนาะว่า รสชาติของ ก้อยหอย มันสิออกรสชาติเป็น ลักษณะแบบใดแล้วก็เป็นแนวใดเนาะ ลองชิมเบิ่งเนาะทุกคนเนาะ อืม สุดยอด อืม เพราะว่ามี มันจะมีแมงวันมาตอมเนาะเพราะว่ามันหอมอ่า หอมกลิ่นปลาแดกเนาะ หอมกลิ่นปลาร้า หอมกลิ่นปลาแดกปลาแดกปลาร้าเนาะ แมงวันจนมาตอมเนาะว่าโอ้ สุดความแซ่บเนาะ ทุกคน ชิมอีกบัดหนึ่งเนาะ ชิมอีกคำหนึ่ง เพื่อทุกคน ว่าสิเป็นแนวใดเนาะรสชาติเนาะมาชิมเบิ่งเนาะ มาเด้อทุกคน มากินก้อยหอยนำบ่าวสอง Channel ลองอีกคำหนึ่งเนาะ อืม สุดยอด อืม อยู่ในนี้ล้วนแต่มีแต่ผักหอมล้วนๆ มีทั้งเผ็ดแล้วก็มีทั้งหอม กลิ่นปลาแดกปลาร้า เนาะแล้วก็มีหอมกลิ่นมะนาว อืม ผักขาวทอง โอ้ผักขาวทองก็แซ่บเนาะคักเนาะ ผักสลัด แซ่บๆเลยบัดนี้นี่ เอาบัดนี้ก็ เอามือใส่มือเลยเนาะนี่ ก้อยหอยเด้อก้อยหอย กิน เพื่อทุกคนเนาะ ลองเบิ่ง อืม สุดยอด อาหารการกินของบ่าวสอง Channel ก้อยหอย สุดยอดเมนูก้อยหอย อาหารแบบบ้านๆเนาะ อาหารแบบวิถีชีวิตของบ้านนอกบ้านนาก็ประมาณนี้เนาะ กินก้อยหอย สุดยอดเมนูก้อยหอย แซ่บนัว หอมกลิ่นปลาแดกปลาร้าเนาะ เอาประมาณนี้เด้อทุกคน ก้อยหอยเนาะก้อยหอย ประมาณนี้เนาะ คันถ้าผู้ใดที่มักคลิปนี้ก็บ่าวสองฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้บ่าวสอง Channel เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง เอาเอาไว้พบกันคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้บ่าวสอง Channel ขอบุญขอบคุณที่ติดตามรับชม พบกันคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้บ่าวสอง Channel ลาไปก่อน สบายดี บ๊ายบาย